สเตฟาเนีย วอนสกา หญิงสาวชาวโปแลนด์ เธอเกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบหก เมษายน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่นาซีเยอรมันบุกรุกรานประเทศโปแลนด์ มีเหล่าตำรวจลับของทางนาซี ได้จับเหล่ากองบรรณาธิการที่ทำงานให้กับขบวนการใต้ดินของโปแลนด์ ซึ่งสเตฟาเนียนั้นก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ตัวเธอนั้นถูกคุมขัง ถูกสอบปากคำและถูกทรมาน แต่เธอก็ยังไม่ยอมที่จะบอกชื่อเพื่อนๆของเธอในขบวนการนี้ว่ามีใครบ้าง นั่นทำให้เธอถูกลงโทษโดยการถูกส่งไปยังค่ายกักกันเอาชวิทซ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีนักโทษหญิงอีก หกสิบ คนอยู่ในค่ายนั้นด้วย ระหว่างอยู่ในค่ายกักกันนั้น ตัวของเธอได้ใช้ความสามารถทางด้านภาษาเยอรมันในการช่วยเหลือผู้ป่วย เธอมีหน้าที่เป็นพยาบาลคอยดูแลผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลของค่าย ครั้งหนึ่งเธอเคยเสี่ยงชีวิตโปรดศีลล้างบาปให้กับเด็กทารก เธอนั้นคอยที่จะอยู่เคียงข้างผู้ที่กำลังจะตายในช่วงสุดท้ายของชีวิตพวกเขา เธอคอยเชิญชวนนักโทษคนอื่นๆ ให้ร่วมกันภาวนาให้กับผู้ที่ใกล้จะตาย เธอเคยช่วยเหลือเพื่อนๆ นักโทษในค่ายเดียวกันกับเธอ เคยเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือพวกเขาในหลายๆ ครั้ง นั่นทำให้เหล่าเพื่อนๆนักโทษของเธอเรียกเธอว่า ทูตสวรรค์เดินดิน เธอออกจากค่ายกักกันเอาชวิทซ์พร้อมกับเพื่อนอีกห้าคนในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่ค่ายเอาชวิทซ์นี้ถูกทิ้งระเบิดทำลายล้าง ต่อมาเธอได้เสียชีวิตเพราะปัญหาด้านสุขภาพเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในวัย สามสิบสาม ปี